อันนี้เราอยู่หน้าห้องของแม่แล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
โอเคไปเลยลุย
ดึงกายดึง
เจเจช่วยน้องหน่อย ช่วยน้องๆหน่อย โอ้โห ใหญ่ไหมเกตโอ้ นี่ด้านซ้ายก็ทำอะไรกันอยู่เกต ระบายสีเด็กๆกำลังระบายสีกันใหญ่เลย อืม ส่วนตรงกลางนี้เป็นอะไรลูกฮะ โอ้เป็นเป็นลานของเล่นเนาะแล้วชั้นบนน่ะชั้นบนก็มีด้วยเหรออื
ไปดูกันนะ
ม อ่ะได้ได้ได้เอ้ยตรงนู้นไปดูตรงนู้นก่อนด้านซ้ายนี่เป็นเป็นรูรูอะไร โอ้เป็นอะไรลูกที่เล่นเกมเหรอ โอ้คนคนละจอเลยเหรอ <laughs> อืม อืม นี่มีเพื่อนเพื่อนฝรั่งด้วยนะ ฮัลโหล <laughs> ฮัลโหล อ่าอ่ามีอะไรอีกพาไปดูลูกอ่าจิ๊กซอว์ก็มีใช่ไหม
ฮะ
อืมอุ้ยนี่อะไร ของเล่นฟุตบอลเหรออืม
เตะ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 
อุ้ยเล่นต่อไม้ก็มีเจสเห็นเปล่าอันเนี้ย เออบล็อกไม้
น่ะ
อื
อ่าอันนี้อะไรอ่ะ
ม อันนี้อะไร อันนี้น่าจะเป็นของเล่นอะไรพัฒนาการ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเด็กนะ
อันนี้ห้องน้ำหญิง
ห้องน้ำหญิงทุกอย่างก็จะเป็นของเด็กหมดเลย โอ้ยเดี๋ยวไปดูของเล่นตรงนี้ก่อนดูของเล่นตรงนี้ก่อน อ๋อตรงนี้เป็นห้อง movie room ก็คือห้องดูหนังส่วนตรงนี้ก็จะมีมุมของเล่นหน่อยนึง อะไรอ่ะโอ้ยตีบอลเหรอ
นี่ที่แบบ
อืม
มีไอ้ที่เป็นแบบเนี้ย
ที่ตีกันอ๋ออ๋ออ๋อ อ่ะขึ้นไปบนกันค่ะมา
มันเริ่มเสียวซะแล้วสิ ข้างบนมีปลาฉลามด้วย
ไหนอ๋อปลาฉลามกลัวไหม กลัวไหม ไม่กลัวมากแต่ก็กลัว <laughs> แปลว่าอะไร อ๋อนี่เปลี่ยนชุดเป็นเจ้าหญิงได้เหรอ ใช่ป่ะไหนมีชุดอะไรบ้างเกสชอบชุดไหนลูก
หนูชอบชุดนี้
ชุดนี้เหรอโอ้ยนี่มันสาวเนเธอร์แลนด์ใช่ป่ะ
แต่มันลุ่งมากมาก
อืม
ชุดนี้น่ารักจัง
น่ารักทุกชุดเลยอ่ะ
น่ารักทุกชุดเลย
มีอะไรคะ
ไปเข้าไปเลยเรียบร้อย
อ้าวเข้าไปเล่นกันแล้วเหรอไหน เข้าไปดูซิมีอะไรโอ้ตรงนี้เป็นบ้านเป็นบ้านบอลเป็นสระบอล
ใช่เป็นบ้านตรงตามปกอ้ำต่างๆมีบันไดเข้าบ้านด้วย
โอ้ โอ้โห โอ้บันไดเข้าบ้านด้วยอ่ะ ผมมีบ้านเนี่ยบ้านสนุกเลยนะโอ้โผล่หน้ามาได้เลยเหรอ โอ้ เฮ้ยเขาให้เด็กเล่น เขาให้เด็กเล่น อ๋อ เขาให้เด็กเล่นนะ อ๋อ โอ้โห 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 สนุกไหม สนุกไหมครับ
สนุก
สนุกเหรอ อ๋อ โอ้โห เกสก็ไถเหรอ โอ้โห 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 อ๋อ โอ้โห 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 ยกผงกหัวขึ้นมาหน่อยผงกหัวขึ้นมาหน่อย เออ อ่า โอ้โห โห ฮะ
ให้นกมันเดิน
นกมันเดิน เออ อากายทำได้ไหม กายทำอะไรอะ ทำไมนกกายเป็นงั้นอะ โอ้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 เดินได้ไหม ได้ไหม อืม จิกหัวได้เปล่า จิกหัว เด็กๆทำอะไรกันอยู่หรอ
ต่อจิ๊กซอ
อ๋อ
ว์
ต่อจิ๊กซอว์ทำได้ไหมคะ
ทำได้
กายก็ช่วยเหรอ
หาเลขหกให้หน่อยกัน
เอาอ๋อ นี่หาจากเบอร์เหรอ ขี้โกงนี่ เขาให้หาจากภาพก่อน จริงๆแล้วอ่ะ รู้เปล่า อืม
ไม่อะ
Kids Club เสร็จแล้วเหรอ เหรอ เดี๋ยวเราไปไหนต่อ
เราจองทำทีมพาร์คพิซซ่าว้า
เดี๋ยวเราไปกันนะ อ่ะ bye bye เพื่อนๆแล้ว bye bye เดี๋ยวไปเจอกันตอนหน้านะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย